ถนนลื่นค่ะ ต้องเดินระวังเลยค่ะ หิมะตกมารอบนี้ ลื่นอีกแล้ว ถนนลื่นมากเลยค่ะ วันนี้ เดินก็ต้องค่อยๆเดินนะคะ กลัวลื่น สวยไหม สวยไหม สวยไหม
พาเพื่อนๆเดินไปซื้อของค่ะ ของในตู้เย็นหมดค่ะ ก็ไม่ไกลจากบ้านค่ะ ก็มาดูกันเลยมีอะไรบ้าง เราก็จะมาเน้นเนื้อสัตว์กันนะคะ เนื้อโปรตีนเน้นๆค่ะนะคะ เราก็ดูเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวนะคะ ตัวไหนราคาดีๆเราก็จะจัดค่ะ เราได้มาเต็มตะกร้าเลยค่ะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ซื้อของเลยค่ะ ก็มีไข่ มีเนื้อหมู มีเนื้อไก่ หิ้วมาแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ หนักพอปันโทค่ะนะคะ ของก็ได้มาเต็มเลยค่ะ ในต